นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ชั้นป .1 ของเรายืดตัวตรงตั้งใจเรียน เพราะว่าใกล้สอบเทอมแรกเทอมที่1เข้ามาเต็มทีแล้ว นักเรียนต้องตั้งใจที่สุด ไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราเองนะคำพระท่านเลยบอกว่าอัตตาหิอัตโนนาโถแปลว่าตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน นี่คือคำพระท่านยังสอนเลยนะคะ สอนว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน นะคะทีนี้เรามาสู่ภาษาไทยของเราในวันนี้ นะคะ มาตราตัวสะกดอีกมาตราหนึ่งที่ เรายังไม่ได้เรียน มันมีหลายมาตรามากเลยใครจำได้ว่ามาตราตัวสะกดมีกี่มาตรามี8มาตรา เราเพิ่งจะเรียนไปแม่กง
กับแม่กลม
กับแม่กลมงองูกับมอม้า วันนี้คุณครูโจจะสอนนักเรียนเกี่ยวกับแม่ เกย ทุกคนอ่านตามเกย แม่เกยดูข้างบนนะคะ แม่เกยเขียนยังไงก็คือเอากอไก่มาใส่ ยอยักษ์มันจะเขียนมันออกเสียงเออ เนี่ยค่ะกอเอยอเกย กอเอยอเกยสะกดด้วยยอยักษ์ทีนี้ก่อนที่เราจะเรียนเราลองไปฟังเพลงแล้วตั้งใจฟังให้ดีๆร้องไม่ได้ก็ให้ฟังเพราะครูจะถามว่าในเนี้ยมันมีคำว่าอะไรบ้างในเพลงอ่ะ มันมีคำที่มีแม่เกยอ่ะคำว่าอะไรบ้างอ่ะทุกคนไปฟังค่ะ จะได้ไม่ง่วงจะได้ไม่ง่วง อ่ะเด็กคนนี้เขาเต้นยังไง อย่างนี้
ช่วยคุณยายทำฟางช่วยคุณยายทำฟางเราสนุกสนานช่วยคุณยายทำฟางช่วยคุณยายทำฟางช่วยคุณยายทำฟางเราสนุกสนานช่วยคุณยายทำฟางเจ้าเป็ดน้อย
ยกแข้งยกขาจะได้หายเมื่อย ยกมือยกมือ ช่วยทำอะไรช่วยขุดช่วยขุด
ลอยมา สุขนาเห็นฟางลอยไป
แล้วก็
กระต่ายน้อย
อาจจะช่วยจับปลาก็ได้นะ
คอยเฝ้ามอง อยู่ชายคลองทดลองเล่นทรายช่วยคุณยายทำฟางช่วยคุณยายทำฟาง
ทำฟางช่วยคุณยายทำฟาง
เราสนุกสนานช่วยคุณยายทำฟางช่วยคุณยายทำฟางช่วยคุณยายทำฟาง
เห็นหรือยังเห็นแม่เกยไหม ใครเห็นคำว่าแม่เกยแล้วยกมือ ดูไปด้วยดูไปด้วย
เราสนุกสนานช่วยคุณยายทำฟางด้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้า
สีเหลืองทอง
สีเหลืองทอง
ถูกจับจองคุณยายขายไป
คุณยายขายไป
เจ้าเป็ดน้อย คือหลานชาย
หลานชาย
สุขสบายในฟาร์มแสนงา
เอ้
ม
ย
ยายทำฟางช่วยคุณยายทำฟางใครจะรู้บ้างเอ่ยว่าคำไหนคือแม่เกยช่วยคุณยายทำฟางช่วยคุณยายทำฟางเธอจะรู้ไหมเอ่ยคือสะกดด้วยตัวยอช่วยคุณยายทำฟาง
ช่วยคุณยายทำฟาง เดี๋ยวให้ตอบว่าใครจำคำไหนได้มั่ง
ยายทำฟาง ใครจะรู้บ้างเอ่ยว่าคำไหนคือแม่เกยช่วยคุณยายทำฟางช่วยคุณยายทำฟางเธอจะรู้ไหมเอ่ยคือสะกดด้วยตัวยอ
มีคำว่าอะไรเนี่ย คำแรกเลยอ่ะที่เราเจออ่ะคือคำว่าอะไร คุณยายทำฟางช่วยคุณยายทำแสดงว่าแม่เกยคำแรกที่เราเจอคือคำว่า สะกดสิ คำว่ายายหนึ่งคำแล้วใครเจอคำอะไรอีก เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามีไหมช่วยอ่ะ เก่งมากค่ะสะกดค่ะ ยอช่วยก่อนไม่ใช่ยอช่วยยอช่วยไหมเอก ช่วยแล้วนะคะโอเค
ฟันสองเรือเสือ
มีคำว่าอะไรอีก ฟางมันใช่ยอยักษ์เหรอ ใครตอบกล้วยใครตอบกล้วยเก่งมากค่ะเดี๋ยว กล้วยกล้วยมีไหมกล้วย สะกดค่ะ ลงท้ายด้วยยอยักษ์แสดงว่าเป็นแม่เกยใช่ไหมคะ นึกอีกสิ ช่วยคุณยายทำฟาง ฟางมอหมาสิไม่ใช่ยอยักษ์ ช่วยคุณยายทำฟาง แล้วก็ยายก็ไป อะไรกล้วยคะ ไปอะไรกล้วย ไปทำไมคะ ตบมือให้ดีหน่อย บีบอกว่าไปขายเอาสะกด ลงท้ายด้วยตัวอะไร แสดงว่าอยู่ในแม่อะไร แม่เกยอะไรอีกนะ ช่วยคุณยายทำฟางแล้วยายก็มีกล้วยแล้วยายก็ไปขายกล้วยแล้วยายอะไรอีกมีอะไรอีก มีอะไรอีก อะไรมีไหว คำว่าไหวมีไหม ไม่มีหรอปลาวะอะไรน้ำนะ มีปลาไหมเมื่อกี้
มี
สะกดค่ะ
ว
นี่คือว่ายน้ำนะถ้าว่ายแบบนี้ก็ต้องเป็นหอวอไอไหวถูกว่าแต่ว่ายน้ำก็คือใช้ตัวนี้นะคะอันนี้ก็อยู่ในแม่อะไร
แม่เกย
แม่เกยที่เราเจอในเพลงเมื่อกี้เนาะ มันมีอะไรอีกนะ อะไรอีกนึกออกไหม
ช่วยยายทำฟาร์มช่วยยายทำฟาร์ม
ช่วยไปแล้วช่วยไปแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันอ่านเฉลยก็ได้เพราะอาจจะนึกไม่ออกมันจะมีคำอีกก็คือคำว่า
น้อย
สะกดค่ะ
น้อย
มีคำว่าน้อยอันนี้อยู่ในแม่อะไร
แม่เก
ย แม่เกยเพราะว่าลงท้ายด้วยตัวอะไร
ยอยักษ์
ถูกต้องค่ะแล้วก็จะมีคำอีก คำนี้
ก
อันนี้ลงท้ายด้วยยอยักษ์ไหมคะ ก็แสดงว่าเป็นคำอยู่ในมาตราแม่เกยนะคะต่อไปค่ะ อีกสักคำหนึ่งจะได้พอดีตรงนี้เอาแค่อีกคำเดียวก็พอนะคะคำนี้มันเป็นควบกล้ำนักเรียนยังไม่ได้เรียนนะมันจะยากสำหรับนักเรียนค่ะ โอเคค่ะคุณโจเอาอีกคำหนึ่งก็คือ ลอยมีไหมเมื่อกี้เหมือนลอยน้ำหรือว่าอะไร มีไหมมีไหม โอเคค่ะนักเรียนอ่านคำอีกรอบหนึ่งนะคะ คำแรก คำที่สอง คำที่สาม คำที่สี่ คำที่ห้า คำที่หก คำที่เจ็ด เก่งมากค่ะนักเรียนไม่ต้องเสียงดังเกินหรอกเอาเสียงพอดีพอดีนะคะ นะคะกอเอยอเกย ถ้าใส่งองูก็เป็นงอ เอยอเงยเช่นเงยหน้าขึ้นแบบนี้คุณครูจะ เอาคำที่มีความหมายอ่ะ คำว่าเทยล่ะทอเอยอ
เฮ้ย
ไม่มีความหมายแต่ถ้าใช้คำใส่คำว่ากระไปก็เป็นกระเทยอย่างนี้มีความหมายนะคะ อ่ะต่อไปค่ะ
ชอ
ขอ
ยอเฉย
อันนี้มีความหมายไหมคะ
มี
ถ้าขอเอยอเฉย
ขอ เอยอเฉย
ทำไมคนไม่มองอ่ะ ถ้าไม่มองแล้วจะอ่านได้ไหมล่ะ อันนี้คำว่าเฉยมีความหมายก็คือนิ่งนั่งนิ่งเฉยๆแบบนี้เราต้องหาคำในภาษาไทยที่มีความหมายถ้ามันไม่มีความหมายมันต้องเอาไปผสม ใช่ไหมคะเช่นคำว่ามะกับคำว่าลิ มันไม่มีความหมายเราเอามะลิมาผสมกันมันก็จะแปลว่าดอกมะลิอย่างเมื่อกี้ทอเอยอเทยเอ๊ะอะไรเทยถ้าใส่คำว่ากระไปมันก็เป็นกระเทยมันก็ถึงจะมีความหมายใช่ไหมคะ
ได้
อ่ะต่อไป อันนี้นะคะ
รอเอยอเลย
ไปเลยแต่ว่า อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นชื่อจังหวัดคือจังหวัดเลยในทางภาคอีสานอันนี้คือชื่อจังหวัด
จังหวัดเลย
นะคะแล้วอ่ะคำนี้
ขอ เอยอเขย
เขยก็คือเอาเติมคำว่าลูกไปก็เป็นลูกเขยเช่นไปแต่งงานกับเมียกับแฟนตัวเองก็จะไปเป็นลูกเขยของอีกบ้านหนึ่งอย่างเงี้ยเราเรียกว่าลูกเขยก็คือเป็นลูกคนใหม่ที่เข้ามาอยู่ในบ้านคือแต่ง กับลูกเขาเราก็เลยเรียกว่าลูกเขยถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเรียกว่าลูกสะใภ้ใช่ไหมคะเหมือนที่นักเรียนเรียนไปแล้วนะคะอ่ะจะเอาอีกคำหนึ่งต่อ
ใช่ ตอ เอยอเตย
เตยก็คือต้องเติมคำว่าใบไปก็เป็นใบเตย
ใบเตย
ใบเตยเขียวๆที่เขาเอามา
เรือใบ
ทำอาหารนั่นเองนะคะอันนี้นักเรียนรู้แล้วว่าแม่เกยมันก็ อ่านออกเสียงสระเออกอเอยอเกยนะคะตามนี้นะคะนักเรียนเรียนแม่เกยแม่เกยหรือยัง
รู้จักแล้วครับ
รู้จักคำในแม่เกยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้นักเรียนมาดูใบงานนะคะเดี๋ยวนักเรียนมันจะเป็นคำด้วยให้เด็กๆอ่านก่อนครูโจถึงจะแจกใบงาน นะคะ มีคำที่นักเรียนจะต้องเอาไปเติมนะคะ แป๊บหนึ่งอันนี้มองเห็นอยู่ใช่ไหมคะ
มอง
อ่านคำแรกคำว่าอะไรคะ
มา ถูกมา รอไอยอลายมา
คำที่สองค่ะ
อ ออยโอ้ยอไอใบ ตอเอยอเต ยใบเตย
ต่อไปค่ะ
รอเรือไม่เอกเลื่อย
ต่อไปค่ะ
นอ
สระเออไงคะ
นอยอเลย
เอาใหม่ค่ะ
นอ
พว
ว
ต่อไปค่ะ
บ
บอบัว
บอ
ไม้ตรีบวยบวยที่เป็นที่ขายในเซเว่นหรือที่เขาขายสำหรับเรามากินที่มันเปรี้ยวๆอ่ะอร่อยอร่อยอ่ะเคยกินไหมล่ะ อีกคำหนึ่ง
พอไอไฟสออายอฉายไฟฉาย
อันนี้คือคำที่นักเรียนจะต้องเอาไปเติมตรงนี้ ถามว่าเติมยังไงคำแรกหมวดแรกเขาบอกว่า ให้ นักเรียนทุกคนใน ช่วยกันเขียนคำในแม่เกยให้เป็นกลุ่มเดียวกันเช่นกลุ่มเดียวกันยังไงเช่นหอยหอยมันเป็นสัตว์หรือเป็นสัตว์ใช่ไหมคะ
ใช่
นักเรียนก็หา คำที่เป็นสัตว์มาใส่ แต่ต่อไปข้อสองกล้วย กล้วยมันคืออะไรคะ3ถ้วย
ถ้วย
เป็นของใช้อันไหนเป็นของใช้นักเรียนก็เอามาใส่ให้ตรงหมวดหมู่เข้าใจหรือยังคะ ไข่ลูกเขย อันนี้คือกับข้าวถูกไหม ใช่ป่ะ ไข่ลูกเขย อะไรที่มันตรงกับ อาหารที่ไปทำอาหารได้ทำกับข้าวได้
ไข่ลูกเขย
นักเรียนว่าเป็นอะไรคะ
ไข่ลูกเขย
หน้าที่สองมันมีสองหน้า ให้นักเรียนเขียนคำในแม่เกยที่มีอยู่ในประโยค อันไหนที่ไม่ใช่แม่เกยไม่ต้องเอามาเขียนเช่นอันนี้คำว่ายายนักเรียนก็เอายายมาเขียน แล้วก็เว้นหน่อยนึงแล้วเขียนคำว่าขาย แล้วเว้นหน่อยนึงเขียนคำว่ากล้วยคำว่าแรกใช่แม่เกยไหม
ไม่
ไม่ใช่ไม่ต้องเขียนก็ไปเขียนคำว่าใบเตยเลยคำไหนที่ไม่ใช่แม่เกยเขียนไหมคะ
ไม่
ไม่เขียนใครเข้าใจแล้วยกมือ โอเคค่ะต่อไปจะเป็นการทำใบงานนะคะสำหรับชั่วโมงนี้มาตราตัวสะกดแม่เกยก็จบลงแล้วนะคะอาเชนบอกทำความเคารพเดี๋ยวครูแจกให้นักเรียนทำทีหลัง
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครูขอบคุณค่ะคุณครู
เดี๋ยวแจกใบงานเสร็จแล้วนักเรียนก็นั่งทำให้เรียบร้อย เรียงให้ถูกอันไหนเป็นหมวดหมู่อันไหนเป็นสัตว์ อันไหนเป็นของกินได้อันไหนเป็นของใช้นักเรียนก็เรียงให้ถูกนะคะ